สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาเปิดคลิป มุมใหม่หน่อยนะครับ นี่ มาดูนะครับข้างบนเป็นยังไงนะครับ ลมแรงหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่เห็นแดดเลยนะครับ จะเกี่ยว ลืนจะเกี่ยวข้าวโพดแล้ววันที่ 20นะครับ แดดยังไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวช้ากว่านี้เดี๋ยวมันจะงอกนะครับ ถ้าฝนมันครึ้มๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวข้าวโพดเราจะงอกนะ ถ้าเราจะเกี่ยวแล้ว ให้ดูนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ตรงกลางเป็นยังไงนะครับ ความสูงก็ นะครับ 2 เมตรนิดๆนะครับ แล้วรถไถผมสูง 3 เมตรอะเนี่ยหลังคาเนี่ย ยัน ล้อนะครับข้างล่างอะ3 เมตรนะครับ เนี่ยสูงกว่านะ หลังคาสูงกว่านะหลังคารถอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ มีท่านผู้ชมถามนะครับว่า ปลูกพันธุ์เดิมๆในไร่เดิมๆได้ไหมนะครับ ผมก็ นะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ จะมาบอกนะครับว่าที่เดิมๆนะครับ ปลูกข้าวโพดพันธุ์เดิมได้ไหมนะครับ คือ ต้องถามอย่างนี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมที่ ถามมานะครับว่า ปลูกพันธุ์เดิมอ่ะ ได้หรือไม่อ่ะ ต้องถามก่อนนะครับ ผมต้องถามกลับนะครับว่า เคยปลูกพันธุ์เดิมๆใช้วิธีเดิมๆแล้วมันผลผลิตมันเหมือนเดิมไหมนะครับ ถ้าไม่เหมือนเดิม ก็ขึ้นอยู่กับอากาศนะครับ แต่ความคิดส่วนตัวผมนะ ปลูกไปเลยครับ10 รอบพันธุ์เดิมถ้าเรา สมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ย ปลูกข้าวโพดนะครับ ได้ไร่ละ2 ตัน 5แล้วคราวหน้าท่านผู้ชมจะเปลี่ยนพันธุ์ไหม ผมถามแค่นี้ นะครับ ก็คือ การที่เราปลูกพันธุ์เดิมๆไม่มีปัญหานะครับย้ำนะไม่มีปัญหานะ พันธุ์น่ะนะครับทุกเบอร์ทุกยี่ห้อมันก็พอกันนะครับ ต้องถามอย่างนี้ก่อน ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ได้ ตลอดไหมนะครับ จะต้องสลับไหมนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย ทำข้าวโพดมามากกว่า5 ปีนะครับ ปีหนึ่งทำ3 รอบอะ5 15 15 รอบนะครับ อยู่ที่คนทำเลยครับ บอกเลย อยู่ที่คนทำนะครับ อยู่ที่อากาศสมมุติท่านผู้ชมปลูกพันธุ์เดิม ปุ๋ยเหมือนเดิมทำวิธีเหมือนเดิม แต่ผลผลิตไม่เหมือนกัน คืออากาศนะครับ คุณปลูกหน้าฝนกับหน้าหนาวไม่เหมือนกันนะครับ หน้าร้อนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละหน้าไม่เหมือนกัน คุณจะต้องไปเทียบกับหน้าฝนปีที่แล้วนะครับ ถ้าคุณทำเดิมๆนะ มันถึงจะได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ที่เขาเปลี่ยนพันธุ์กันไปเรื่อยเขาไม่จบสักทีนะครับ เห็นคนอื่นเขาเปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนพันธุ์อ่ะ เพราะว่า อยากจะลองไงครับ อยากลองว่ามันจะได้เยอะมากแค่ไหนนะครับ ฮะ เหตุผลที่เขาทำเดิมๆก็เพราะว่าเขาได้พอใจแล้วนะครับ เหตุผลที่เขาทำไม่ซ้ำกันนะครับ นะไม่ซ้ำกันนะครับ เหตุผลที่ทำไม่ซ้ำกันมีนะครับ ก็คือ ยังไม่พอใจนะครับ สองก็คือ แต่ละพันธุ์เนี่ย แต่ละหน้าไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเหมาะสมไม่เหมือนกันนะครับ พันธุ์นี้เบอร์นี้นะครับ ยี่ห้อนี้เหมาะกับหน้าฝน พันธุ์นี้ยี่ห้อนี้ เบอร์นี้เหมาะกับหน้าหนาวหน้าแล้งไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถามว่าต่างกันเยอะไหมไม่เยอะครับ อยู่ที่คนทำครับ อยู่ที่คนทำนะครับ หน้าร้อนกับหน้าฝนทำไมผลผลิตต่างกัน ก็หน้าร้อนคุณให้น้ำบ่อยไหมครับ ของผมที่ผมทำเนี่ยหน้าฝนหน้าหนาวไม่ว่าจะหน้าอะไรถ้าไม่ล้มนะครับ ถ้าได้2 ตันขึ้น มันก็2 ตันขึ้นอยู่ตลอดนะครับ2 ตัน 2 2 ตัน 3 2 ตัน 4มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่ามันจะล้มไหมเนี่ยดูลมนะครับ อยู่ที่ว่าผมทำได้เต็มพื้นที่ไหมแค่นั้นนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับอากาศอะเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีนิดหน่อยนะครับ อย่างหน้าร้อนเราก็ให้น้ำบ่อยขึ้น อย่างหน้าฝนเราก็ต้อง ยืดเวลา ล่นเข้าไปนะครับ ในการทำสัก 3-4 วันนะครับ เราใส่ปุ๋ย25 วันแล้วก็ใส่สัก21 22นะครับ เพราะว่าหน้าฝนนะมันโตไวเราก็ต้องดูต้นข้าวโพดเอาไม่อย่าไปนับวันนะครับ คุณก็ต้องดูข้าวโพดเอาอีกอะนะถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ก็นับวันนะครับ นับวันแล้วเราก็ต้องพิจารณา นะครับ ว่าข้าวโพดเราอ่ะเป็นลักษณะไหนนะครับ21 วันแต่ละที่แต่พื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะครับ ต้นไม่เหมือนกันนะ ต้นสูงไม่เท่ากันนะครับ ถึงที่นี่ 21 วัน ไร่ข้างเคียงก็ไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะบอกว่าคร่าวๆนะครับ จะบอกท่านผู้ชมคร่าวๆว่า ผมเนี่ยทำเนี่ยใส่เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชม อาจจะทำอาจจะให้น้ำช้าไปวันสองวันมันก็เลทแล้วนะครับ นะเราก็ต้องพิจารณานะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยรอบแรกก็ประมาณ1ฟุตนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบ2อย่าให้เกินเอวนะครับ ใส่เลยนะครับ อยู่ยันออกดอกเห็นไหมครับ อยู่ยันเกี่ยว เขียวยันเกี่ยวนะครับ ขอให้คุณใส่ปุ๋ยให้มัน ข้าวโพดกินได้นะครับ แต่ถ้าใส่เคมีป่านนี้มันเหลืองไปแล้วนะครับ เนี่ย เราต้องใส่อินทรีย์ด้วยนะครับ ให้มันกินได้นานนะครับ แล้วคุณก็อย่าใส่ยูเรียอย่างเดียวนะครับ คุณก็ต้องใส่สูตรบ้างนะครับ ใส่ อินทรีย์ด้วยนะครับ มันจะได้มีกินตลอด มันจะไม่มีการชะงักนะครับ110ก็คือ110เป้งเลยนะครับ โอเคนะครับ ไม่ข้องใจนะว่า ปลูกพันธุ์เดิมได้ไหมนะครับ เห็นคนอื่นเขาเปลี่ยนพันธุ์กันจังเลย ก็เขายังไม่พอใจไงครับ อยากได้เยอะๆ แต่รู้ไหมครับว่าพันธุ์ไหนมันแค่ 20% นะครับ การอีก 80 อ่ะคือเจ้าของทำนะครับ คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับ คุณขอให้คุณน่ะ หยอดพันธุ์ที่ มือใหม่นะ หยอดพันธุ์ที่มันติดตลาดอ่ะมันมีราคาหน่อยนะครับ อย่าไปหยอดอันที่มัน ราคาต่ำนะครับ หรือว่าไม่ใช่พันธุ์ที่มัน เป็นเจ้าตลาดนะครับ ให้ลองก่อน แล้วก็คุณอยากลองพันธุ์อะไรก็แล้วแต่คุณก็ลองนิดเดียวนะครับ เอาชัวร์ไว้ก่อน แล้วคุณจะลองอะไรก็ลองนะครับ ประมาณนั้นนะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดิน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ฝนฟ้าอากาศนะครับ ว่าเปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลึกๆนะครับ มันก็ต้องละเอียดอีกทีนึงนะ อันนี้คร่าวๆนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง อะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะครับ รอบหน้าผมก็ลง303นะครับ หน้าแล้งนะ อันนี้ข้าวโพดหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวจะดูหน้าแล้งนะครับ ยิ่งกว่านี้นะครับ ใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่ามันไอแปลงเนี้ยมันชะงักหนาวนะ เนี่ย มันเจอหนาวก็จะเลทหน่อยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ลม เนี่ยลมก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ วันนี้พูดเรื่องพันธุ์นะครับ มารีวิวรถกันสักหน่อยนะครับ รถคันนี้มัน51แรงนะครับ ส่วน ราคาก็ตามชาวบ้านเขานะครับ ราคาส่ง รถเนี่ย ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวปิดลงก่อนนะครับ อันตราย โอเคนะครับ รถไถก็ ออกมาก็ระวังด้วยนะครับ คิดดีๆนะครับ คิดดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจอย่างนี้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ข้อดีนะครับ ทั้งสีส้มทั้งสีเขียวสีแดงนะครับ บอกเขานะครับ ถ้าเราไม่มีจ่ายประมาณ2 เดือน3 เดือนเนี่ยเราก็เลื่อนได้อะไรได้นะครับก็คุยกันง่ายนะแต่คุณต้อง เนี่ยรถไถเนี่ย เวลาคนส่งค่างวดแล้ว คุณเลทหน่อยเนี่ย คุณอย่า ไม่ต้อง อะไรอะ รับโทรศัพท์เขาหน่อยนะครับ คุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็จะจบนะครับ อย่าไปหนีเขานะครับ คนไหนที่ กำลังหนีอยู่นะครับ ก็คือเอารถใช้อย่างเดียวเขาโทรมาก็ไม่รับเขาโทรหาคนค้ำก็ไม่รับอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะครับ เรา ออกมาแล้วเราต้องยอมรับนะครับ ถ้าเกิดว่าเราส่งไม่ไหวเราต้องยอมให้เขายึดนะครับ ที่นี่มียึดกันเยอะนะครับ ใหม่ๆราคาข้าวราคาอ้อยดีนะครับ แต่เจอเวลาที่ ราคาไม่ดีก็ปล่อยยึดมันไม่ได้นะครับ มันเสียเครดิตนะแล้วก็จะออกไม่ได้อีกนะครับ คุณต้องออกไปที่อื่นนะครับ แล้วคนค้ำก็เสียประวัติด้วยนะ ติดโบโลนะครับ เนี่ยผมส่งเป็นปีอะ ปีแสนครึ่งนะครับ ประมาณนั้น เรามีรายเดือน 2,000นะครับรถมันไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ค่อยขับนะครับ ปีนึงเนี่ยขับไม่ถึง20 รอบนะครับขับขึ้นไม่ถึง20 รอบเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนงานนะครับ จ้างคนงานไปปั่นไถ ใครมาจ้างก็จ้างใครไปก็ไปนะครับ ก็ใครจะออกเนี่ย351เนี่ย ดูไว้นะอันนี้ผมเป็นรถแรกนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ผลิตไทยนะครับ อินโดนะ นี่นะครับ ปีละอันเนี่ยผมบอกเลยนี่ปีละอันนะครับ ข้างหนึ่งเนี่ย2,300ข้างนู้น2,300สองข้างเนี่ยปีละ 1,000 กิโลนะครับเอา1,000 ชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ใครจะอยากฟังหรือเปล่า แต่ก็เล่าให้ฟังแหละเผื่อใครจะ มีความรู้หน่อยนะครับ เก็บเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เปลี่ยนทุกปีนะครับ เปลี่ยนทุก1,000 ชั่วโมงนะครับ เนี่ย5,000 บาทละ จะมีใบโรตารี่อีกนะครับ ใบโรตารี่นะ ใบโรตารี่ผมเปลี่ยนปีละ 2 รอบอะ น็อตก็เปลี่ยนปีละรอบนะครับ ก็ตีไป10,000อะใบโรตารี่ อันนี้อีก5,000เนี่ยนะครับ แล้วก็ใครออกรุ่นนี้นะครับ ใครออกรุ่นนี้นะ รูระบายคานหน้าไม่มีนะครับ คุณไปซื้อของอะไรนะ45ป่ะ TF 45นะครับ ฝานะครับ ตอนแรกมันจะเป็นฝาปิดตายนะครับ ให้มันเป็นฝาที่มันมีรูระบายได้นะครับ เนี่ยมันดันออกนะ เวลามันทำงานมันจะเกิดไอมันจะดันออกนะครับ มันจะดันออกตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ยมันจะดันออกซีลเนี่ยครับนี่ออกซีลตรงนี้นะครับนี่ ตรงเนี้ย แพงครับ แพงโคตรครับ แล้วก็ ไม่รู้ใครอื่นเป็นเปล่าครับ ผมเป็นรถแรกอะแล้วมันมีปัญหาเรื่องปั๊ม บังคับเลี้ยวนะครับ เนี่ยกระบอกบังคับเลี้ยวเนี่ยเขามาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับเนี่ยเขาเพิ่งมาเปลี่ยนในเมื่อกี้นะครับนี่ เปลี่ยนฟรีนะครับถ้าเปลี่ยนซื้อก็หมื่นกว่านะครับค่าแรงอีกตก15,000แล้วมั้งครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับรถ ง่ายๆนะครับ รถใหม่ก็4เกียร์นะครับ4เกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ อันนี้ไม่ต้องลงละเอียดลึกนะครับ รถไหนก็ถ่ายได้50แรงขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน70นะครับ ส่วนตัวปั่นก็เป็นกดปุ่มเอานะครับ เนี่ยใส่เกียร์1เกียร์2อยู่ตรงนี้ตัวปั่น นะครับ ไม่ดูโรตารี่นี่หมุนเอานะครับ เวลาจะหยุดก็กดปุ่มนะครับเนี่ยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะครับ รุ่นนี้ ก็มีพัดลมกันร้อนหน่อยนะครับพัดลม 400-500นะครับ ร้อนนะครับเวลาปั่นนาอะไรเงี้ยเครื่อง มันเกิดความร้อนนะครับ แล้วก็มีพัดลมสักหน่อยนะครับพัดลมก็พัดลมหม้อน้ำรถเก๋งธรรมดานี่แหละครับ ไม่มีอะไรมากผมก็แค่เป็นห่วงว่าท่านผู้ชมจะ ส่งไม่หมดนะครับถ้าเราส่งไม่หมดเราก็คุยให้เขารู้เรื่องนะครับแล้วเราก็ คำนวณให้ดีนะครับ ถ้าใครจะออกใหม่ก็คำนวณให้ดีนะครับ ไม่มีใครตอบเท่ากับตัวคุณนะครับ ไม่มีใครตอบได้นะนอกจากตัวคุณเองนะครับว่าคุณจะออกได้ไหมคุณจะส่งได้ไหมนะครับ แล้วก็ควรพึงระวังนะครับเวลา ใช้งานนะครับใครไม่รู้นะใครเป็นมือใหม่เนี่ยมันจะมีจัดอาจารย์วีนี่หนึ่งนะครับข้างหลังอีกหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้นะเนี่ย เพลาหน้านะครับเวลาคุณทำงานอ่ะคุณอัดทุกวันยิ่งดีนะครับให้มันปูดออกมาให้มันย้อยออกมาเลยนะครับ มันจะรักษาลูกปืนนะครับ แพงนะครับแพงนะ อันนี้ใช้มาพันกว่าชั่วโมงนะครับนี่ก็เริ่มรั่วแล้วนี่เห็นไหม กระบอกด้านหน้านะครับ เริ่มรั่วแล้วนะครับ ช่างบอกเอาไว้จนหยดนะครับก่อนจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนก็พันกว่าบาทนะครับเนี่ยไม่รวมค่าช่างนะครับมีโอลินข้างในนะครับโอลินตูดแกนแล้วก็ ซีลหน้านะครับ แพงนะพันกว่าบาทไม่รวมค่าแรง สุดยอดครับ อะไหล่แพงนะครับ แต่ก็ใช้ดีดีทุกรุ่นแล้วครับ เนี่ยครับ ผ่านไปคลิปที่แล้วผ่านไปแค่คืนเดียวเห็นไหมครับ เนี่ย62 วันนะครับยืดแล้วยืดแล้วนะครับ นี่ถ้าแดดออก มันจะยืดกว่านี้นะครับเพราะว่ามันสังเคราะห์แสงได้ ผลิตอาหารไปเลี้ยงฝักเร็วนะครับถ้ายิ่งแดดออกนี่มันยิ่งโตไวนะครับยิ่งฝักยาวนะครับ เห็นไหมถ้าหน้าหนาวไม่ค่อยมีแดดอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะเลทเห็นไหม ถ้าเป็นหน้าร้อนแล้วน้ำถึงนะครับผมรับรองเลยนะ105 วันครับเกี่ยวอ่ะ นี่ถ้า แดดออกเนี่ยมันยาวไปเยอะเลยนะครับคืนนึงอ่ะ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาบอกนะครับว่า เป็นยังไงนะครับปลูกพันธุ์เดิมได้เลยนะครับถ้าคุณพอใจในสิ่งที่คุณ ทำอยู่ตอนนี้ คุณสามารถทำไปเลยครับ10รอบไม่มีปัญหานะครับ ที่นี่เขาทำ339มา10ปีเขายังไม่เปลี่ยนกันเลยนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ